สวัสดีค่ะ วันนี้บลจลีนแมนมีคำตอบที่ว่าแรงงานแล้วก็นายจ้างหลายคนเนี่ยสงสัยกันมากๆเลย ว่าพี่น้องแรงงานต่างด้าวสามารถทำงานรปภได้หรือเปล่าคะคำตอบคือไม่ได้นะคะ เพราะว่าในส่วนของรายละเอียดตามประกาศกระทรวงแรงงานค่ะ เรื่องงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำงานรักษาความปลอดภัยเป็นหนึ่งในงานที่สงวนไว้สำหรับคนไทยเท่านั้นนะคะ สาเหตุเนี่ยเพราะว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง ความปลอดภัยของสถานที่ และอาจจะต้องใช้อาวุธ ถ้าพบว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยทำงานรปภหรือว่ารักษาความปลอดภัยเนี่ยลูกจ้างเนี่ยอาจจะโดนปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทค่ะ แต่ว่านายจ้างเนี่ยมีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทจนถึง หนึ่งแสน บาทเลยนะคะ ต่อแรงงานต่างด้าวหนึ่งคนนะคะ เพราะฉะนั้นแรงงานต่างด้าวค่ะ ให้เลือกทำงานที่ถูกตามกฎหมาย ตามที่กระทรวงกำหนดไว้จะดีกว่านะคะ แล้วนายจ้างก็ควรตรวจสอบตำแหน่งงานให้ถูกต้องตั้งแต่แรก บนจลินแมนแนะนำว่าถ้าสงสัยว่างานไหนทำได้หรือว่าทำไม่ได้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะนายจ้างหรือผู้ประกอบการท่านไหนต้องการให้บนจลินแมนดูแลในส่วนของเอกสารแรงงานต่างด้าวสามารถติดต่อบนจลินแมนได้เลยนะคะ